5 ข้อต้องรู้ในการซื้อเพชรใบเซอร์ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ EQ พ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน ilovegems นะครับเรามีสาระความรู้ดีๆเรื่องของเพชรนะครับทุกๆวันพฤหัสและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆนะครับทุกๆวันเสาร์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของเพชรใบเซอร์นะครับต้องบอกว่าเพชรใบเซอร์เนี่ยมีรายละเอียดมากมายหลากหลายมากเลยใช่ไหมครับวันนี้นะครับอิงมี 5 ประเด็นใหญ่ๆนะครับที่เราควรจะต้องรู้ไว้ก่อนการซื้อเพชรใบเซอร์ 1 เม็ดนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเชิญชมได้เลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือการกำหนดงบประมาณในการซื้อเพชรใบเซอร์เม็ดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเพชรใบเซอร์นะครับมีราคางบประมาณที่อยู่ที่หลากหลายมากมายนะครับและมีทุกงบประมาณเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างพูดง่ายๆนะครับเพชร1กะรัตเนี่ย100,000ก็ซื้อได้400,000ก็ซื้อได้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันมีราคาทุกงบประมาณเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเพชรนะครับโดนกำหนดราคาโดยราคา Rapaport Price นะครับซึ่งเป็นราคากลางที่ใช้ในการอ้างอิงของราคาเพชรทั่วโลกนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าสีความสะอาดนะครับแล้วก็การเจียระไนเนี่ยมันมีการกำหนดราคารายละเอียดไว้หมดทั้งหมดเลยนะครับถ้าเรามีราคางบประมาณในใจเนี่ยเราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะซื้อราคาเพชรที่ราคาเท่าไหร่แล้วเราก็จะไปลงรายละเอียดนะครับว่าในราคาเนี้ยควรจะได้สีความสะอาดได้แบบไหนกันนะครับโอเคนะครับไปกันต่อเลยข้อที่2นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ C 2 ตัวที่เด่นเห็นชัดมากที่สุดนะครับนั่นก็คือกะรัตนะครับก็คือน้ำหนักแล้วก็ขนาดของเพชรนะครับส่วน color ก็คือสีของเพชรใช่ไหมครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตาเราเห็นได้เด่นชัดมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้เพชรที่ขาวแล้วก็ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีงบประมาณที่สูงมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าเราเลือกที่ขาวแต่เม็ดเล็กลงราคาก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราสามารถเลือกเพชรได้สิ่งที่เราต้องการนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะครับบางคนขอให้ขาวไว้ก่อนนะครับบางคนขอให้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตัดสินใจกันดูนะครับว่าเราจะเน้นที่อะไรนะครับแต่ถ้าข้อ1นะครับงบประมาณไม่จำกัดก็จัดไปเลยนะครับขาวและใหญ่ได้เลยนะครับข้อที่3นะครับ3 excellent ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับพอสนใจแต่เรื่องของน้ำหนักกับสีนะครับก็ลืมไปเลยนะครับว่า cutting เป็นยังไงก็ได้ไม่สำคัญต้องบอกว่าเรื่องของ cutting ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเพชรนะครับขนาดใหญ่หรือขาวนะครับแต่ถ้าเกิด cutting ไม่ดีไฟไม่ขึ้นเนี่ยประกายไฟก็ไม่มีนะครับเป็นเพชรที่ขาวแต่ไม่มีไฟก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเพชรที่ได้3 excellent ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่สำคัญในการซื้อเพชรใบเซอร์เม็ดหนึ่งนะครับข้อที่4ครับตำแหน่งของตำหนิเพชรอยู่ที่ไหนครับอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าสำหรับเพชรใบเซอร์ที่ต่ำกว่า1กะรัตเราอาจจะต้องใช้ loupe ในการมองเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพชรใบเซอร์ตั้งแต่1กะรัตขึ้นไปเนี่ยจะเขียนอยู่ในใบเซอร์อยู่แล้วนะครับว่าตำแหน่งตำหนิอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตำแหน่งของตำหนิเนี่ยมันก็จะมีผลต่อราคานะครับ ถ้าอยู่บนหน้ากระดานเยอะๆเนี่ยราคาของเพชรเม็ดนั้นก็จะลดลงนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่ละคนนะครับ บางคนรับได้บางคนรับไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ซีเรียสนะครับ เป็นเพราะว่าตำแหน่งของตำหนิเพชรเนี่ยถ้าอยู่ในระดับของ VS และ VVS เนี่ยต้องใช้ loupe ในการส่องถึงจะมองเห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นในระดับ SI ลงไปเนี่ยก็ต้องดูตำแหน่งดีๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อประกายไฟของเพชรมากขึ้นนะครับ ข้อที่ 5 ครับ fluorescent ไม่มีก็จะดีนะครับ ต้องบอกว่า fluorescent นะครับ เป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ปกติเราก็จะเห็นเพชรปกติอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อเราโดนแสง black light เนี่ยเพชร fluorescent เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือเป็นแบบฟ้าเข้มหรือฟ้าอ่อนนะครับ นั่นก็คือเพชรเม็ดนั้นมี fluorescent อยู่ เพชร fluorescent เนี่ยก็จะทำให้ประกายไฟลดลงมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีได้ก็จะดีนะครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าอยากได้เพชรใบเซอร์เม็ดไหนนะครับ หรืออยากได้เพชรใบเซอร์ดีๆสักเม็ดนะครับ ก็มาปรึกษาอีกได้นะครับ อีกก็ยินดีให้คำปรึกษาเสมอนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ EQ พ่อค้าเพชรคนนี้ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ